สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้มีเสื้อคลุมค่ะ เสื้อคลุมลายขอนะคะ ราคาตัวละ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แล้วก็นำไปพิมพ์ลายสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะที่ทำอยู่นะคะ ก็จะมีอก สี่สิบ แล้วก็อก สี่สิบสี่ นะคะ พี่ๆค่ะ อก สี่สิบ เนี่ยเหมาะสำหรับนะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะคะ แนะนำให้ใส่ไซส์ สี่สิบ ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่อก สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ก็ใส่อก สี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะราคาพิเศษนะคะ ราคาโปรโมชั่นเนาะ รุ่นนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ mali ศูนย์สี่หนึ่งหก หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด จ้า นี่ค่ะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด จ้า สีกรมนะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ผ่านทางช่องทางทางทาง YouTube หรือว่า ไลน์ นะคะ หรือว่าโทรมานะคะ เราแถมให้ฟรีเลยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทแถมถุงผ้าให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีกรมนะคะ สีกรมนะ สีกรม
สวัสดีครับร้านแม่มะลิผ้าไทย
สีกรมค่ะ ต่อไปค่ะ สีส้มอิฐค่ะ สีส้มอิฐหรือสีแดงนะคะ
ปลายังเนาะพี่
นี่จ้ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ต่อไปค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ
มันรู้สึกว่าผมส่งไปเลยเลยครับมันน่าในฮอดบ่
นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ
โอ้สั่งได้อยู่ด้วยครับเดี๋ยวมือสองมือกันนะสีฮอดละมั้งครับส่งไปแล้วครับ
สีฟ้าจ้า
โอ้ขอบคุณเออโทษหลายๆเด้อมันขาครับแล้วเทื่อ
นี่ค่ะ
ขนส่งมันก็จะเลทเนี่ยจักหน่อยนะครับ
สีฟ้าค่ะ สีฟ้าราชินีสวยๆค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งสลิปไปให้เบิ่งเด้อ
ต่อไปสีม่วงนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วงสวยๆค่ะ มีห้าเฉดสีด้วยกันนะคะ มีห้าเฉดสีนะ มีห้าเฉดสีเลยนะคะ อ่ะ แถมให้อีกหนึ่งสีเนาะ แถมให้อีกหนึ่งสีก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ รับสีดำแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อคลุมลายขอ สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะ ซื้อหนึ่งตัวนะคะ เรามีถุงผ้านะคะ เรามีถุงผ้าสวยๆแถมไปให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เสื้อคลุมลายขอช่วงนี้นะคะ ช่วงเสื้อคลุมลายขอนะคะ เสื้อคลุมลายขอนะ แถมให้เลยค่ะ ถุงผ้านะคะหนึ่งใบจ้า นี่ค่ะ สีดำค่ะ capture หน้าจอแล้วส่งเข้ามาได้เลยนะคะ เสื้อคลุมลายขอสีดำค่ะ ต่อไปสีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงนะ สีม่วงจ้า ค่ะ พิมพ์สีม่วงเข้ามาได้เลยค่ะ ต่อไปสีฟ้านะคะ เชิญนะคะ สีฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ไปสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มอิฐหรือว่าสีแดงนะคะ สีกรมค่ะ
ลองได้ลองได้เด้อครับ
ค่ะ
มาที่แหละบางคน
นี่จ้ะ สวยมากๆเลยค่ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เสื้อคลุมลายขอนะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้าเนาะ ถุงผ้าเดี๋ยวขออนุญาตเลือกสีไปให้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อเสื้อแถมถุงผ้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ